สิ่งที่หลายพื้นที่ต้องเผชิญ เช่นเดียวกับที่ชุมชนดงผาปูน ตำบลบ่อเกลือใต้ อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน แต่ที่ชุมชนนี้ค่ะได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในการแก้ปัญหาบริหารจัดการน้ำจนเกิดการเปลี่ยนแปลงจากภูเขาหัวโล้นให้เป็นสวนป่าสร้างรายได้ติดตามได้จากรายงานค่ะ
สวนป่าที่เขียวขจีเต็มไปด้วยพืชพันธุ์นานาชนิดที่ชาวชุมชนดงผาปูนตำบลบ่อเกลือใต้อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน ปลูกและพัฒนาจากที่ดินเดิมที่เป็นภูเขาหัวโล้นจากการปลูกข้าวโพด สู่การเป็นป่าชุมชนที่อุดมสมบูรณ์และยังประโยชน์สร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยใช้เวลาฟื้นฟูมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เดิมชาวชุมชนดงผาปูนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เนื่องจากไม่มีแหล่งน้ำที่เพียงพอต่อการปลูกพืชชนิดอื่นๆ จนทำให้พื้นที่กลายเป็นภูเขาหัวโล้น ส่งผลให้เกิดปัญหาภัยแล้งตามมา จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ร่วมกับชาวชุมชนดงผาปูน พัฒนาแหล่งน้ำเพื่อบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ ผ่านระบบกักเก็บน้ำจากห้วยเปนและห้วยโต้ง มาไว้ในถังสำรองน้ำสองจุด เพื่อบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ ผ่านคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำชุมชน
คือคือในจุดนี้ครับคือน้ำที่เขาส่งมาจากพอหัวน้ำภูเขานะครับเนาะ ส่งมาจากภูเขาปุ๊บก็มีจุดกักเก็บน้ำในจุดนี้นะครับแล้วก็เวลาน้ำล้นปุ๊บเขาก็จะมีจุด พักน้ำล้นเพื่อที่จะเข้าสู่เพื่อ สู่พื้นที่การเกษตรเพื่อจะลดปัญหาเรื่องของผลกระทบ ในเรื่องของน้ำล้นปุ๊บก็ทำให้พื้นที่ของเขาเสียหายนะครับเวลาน้ำล้นจาก จากถังพักน้ำของเขานะครับ แต่ก่อนโซนเนี่ยเขาจะเป็นพื้นที่ที่ปลูกข้าวโพดหมดนะครับแล้วก็เขามีองค์ความรู้เขาได้ คือเจ้าบ้านนี่มีความรู้ปุ๊บในการจัดการบริหารน้ำปุ๊บเขาก็สามารถที่จะเอาน้ำเหล่านี้ครับเข้าสู่พื้นที่การเกษตรเพื่อคือความยั่งยืนคือกับเจ้าบ้านได้นะครับ
เขาหัวโล้นคือผลที่ได้จากการปลูกพืชไร่เชิงเดี่ยวเป็นระยะเวลานาน ซึ่งหลังจากมีแหล่งน้ำแล้วชาวชุมชนดงผาปูนจึงริเริ่มการฟื้นฟูพื้นที่โดยการปลูกกล้วยเพื่อสร้างความชุ่มชื้นก่อนเพิ่มการปลูกไม้ยืนต้น ไม้ผลตามหลักวนเกษตร โดยมีชาวชุมชนที่ปรับเปลี่ยนจากการปลูกพืชไร่เชิงเดี่ยวสู่วนเกษตรรวมกว่า สามร้อยหกสิบสอง ไร่ และยังขยายไปยังชุมชนข้างเคียงอีกกว่า เก้าร้อยสี่สิบเก้า ไร่สร้างรายได้ให้กับชุมชนมากกว่าการปลูกพืชไร่เดิมหลายเท่าตัว
มีคือตัวนี้ปั๊บเราเห็นความยั่งยืนนะครับเนาะเห็นความยั่งยืน นะครับ ก็ให้เกิดรายได้ขึ้นมาแบบ เหมือนเหมือนที่เราเทียบกับปลูกข้าวโพดปั๊บถ้าทำไปแล้วปั๊บอะไรหักมาแล้วมันไม่คุ้มมันไม่ ไอ ต้นทุนที่เราจะที่ทำนะครับตรงนี้ปั๊บถามว่าความยั่งยืนไหม ก็อย่างอย่างที่บอกคืออย่างที่เรารู้คือ ที่เราปลูกไปหลายๆอย่างแล้วก็บางอย่างอย่างผมยกตัวอย่างคือการที่ นำ อ่า อย่างเช่นไปหามะขมชาวบ้านไปหาในป่า บางครั้งก็ไปเป็นนอนเป็นคืนสองคืนกว่าจะได้มาก็มันก็เดินทางระยะไกลด้วยเราทำยังไงคือจากดึงจากเรื่องของ อ่าไม้มะขมนะครับที่มันอยู่ในป่ามาอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับก็ให้เกิดรายได้แล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ง่ายขึ้นแล้วก็ นะครับกล้วยกล้วยส่วนใหญ่ก็ไปส่งที่บ้านบ่อหลวงบ้างแล้วก็โครงการภูฟ้าพระราชดำริบ้างนะครับบางส่วนนะครับเนาะ แล้วก็ไม้ผลอย่างอื่นอย่างเช่นผมยกตัวอย่างอย่างหญ้าคาแบบนี้ มีพ่อค้าที่เขามาทำรีสอร์ทอะไรพวกนี้นะครับเจ้านี่บางส่วนนะครับแล้วก็นายทุนเขามาเขาก็มารับซื้อถึงบ้านเลยนะครับตลับหนึ่งก็ซื้อเป็นตลับตลับแล้วก็สามสิบ สามสิบห้าบาทนะครับบางคนก็บางเจ้าก็ได้ถึง สามสี่ หมื่นต่อปีนะครับอันนี้ก็เป็นรายได้เสริมเข้ามานะครับแล้วนอกจากเหนือผลผลิตเป็นพวกเงาะพวกมะนาวที่เราขายพวกกล้วยอะไรพวกนี้นะครับ ก็ก็ให้เกิดรายได้เนี่ยเรามีความยั่งยืนอย่างน้อยเนี่ย แปดเก้าหมื่นเก้าหมื่น บาทต่อครัวเรือนต่อคนไอต่อครัวเรือนนะครับผมต่อปีต่อครัวเรือนนะครับที่ที่สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนนะครับผม
นอกจากการฟื้นฟูเขาหัวโล้นแล้ว อีกส่วนที่สำคัญ คือการดูแลรักษาพื้นที่ป่าชุมชนเดิมของชุมชนดงผาปูน ที่ชาวชุมชนทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของป่า ที่เป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญในการดำรงชีพ ที่พลิกฟื้นชีวิตของพวกเขาให้กลับมาชุ่มชื้นดังเช่นป่าที่พวกเขาปลูกขึ้น ปัจจุบันมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับจังหวัดน่าน เปิดพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติจัดการน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริชุมชนดงผาปูนจังหวัดน่าน เพื่อเป็นแบบอย่างของการฟื้นฟูเขาหัวโล้น และธรรมชาติ สร้างการอยู่ร่วมกันของป่าและคนอย่างยั่งยืน
ที่มา อุณหภูมิเนี่ยของน่านนี่ลงเร็วมากก็แสดงว่าป่าดีขึ้นแต่แน่นอนยังมีข้าวโพดอยู่ นะฮะแล้วก็ที่เห็นด้วยตาเนี่ย ผมก็ว่าพื้นที่ข้าวโพดน้อยลงเพราะมันมีข้อเปรียบเทียบทราบไหมว่าเปลี่ยนเป็นป่าแล้วเนี่ย รายได้เพิ่มขึ้นสูงกว่าข้าวโพดสิบเท่า แล้วใครจะอยากทำข้าวโพด
แนวทางการบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริของชุมชนดงผาปูน คือตัวอย่างของความสำเร็จในการพัฒนาพื้นที่ที่เห็นผลเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน ซึ่งไม่เพียงแต่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชน แต่ยังส่งผลให้ธรรมชาติกลับมาสมบูรณ์ สร้างความมั่นคงทางทรัพยากรให้ยั่งยืน สืบต่อไปยังอนาคต คนธนัทบัวงามถ่ายภาพ ธีรพงษ์โลหะวัชระ ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน